สำหรับนัน และน้องหงหยก ทั้งสองคนได้มีการแอบคุยกันในห้องน้ำ ซึ่งส่อเจตนาในการปกปิด ซ่อนเร้น แต่ไม่ได้ส่งผลเสียต่อบุคคลอื่น ทางคณะกรรมการ จึงลงโทษสถานเบา โดยให้ล้างจาน ให้กับเพื่อนนักล่าฝัน ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันพุธที่ 14 สิงหาคม สำหรับเหินฟ้า แนน น้องตองน้องเนเน่ ทางรายการทางคณะกรรมการขอตักเตือน ให้ระมัดระวังในการวางตัว ที่ไม่เหมาะสม เช่นการถูกเนื้อต้องตัว การไม่ให้เกียรติผู้หญิง ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของตัวเองและเพื่อนนักล่าฝันได้ สำหรับการลงโทษในครั้งนี้ ทางคณะกรรมการหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักล่าฝันจะประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นศิลปินที่ดีต่อไปในอนาคต ประกาศณวันที่ 8 สิงหาคม คณะกรรมการบริหาร True Academy Fantasia ผู้รับสนองนโยบาย นายสุชาติชวางกูลครูใหญ่ หนูมีคำถามอะไรจะ ถามเขาไหมครับในสิ่งที่เขาพูดมา ที่เขาจะมีข้อโต้แย้งอะไรไหมครับ ถ้าเราไม่มีข้อโต้แย้ง เรารู้ใช่ไหมครับว่าเราทำอะไรลงไป ครูก็ขอให้หนูเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูก ไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งเรา นะครับสิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นการกระทำของเราเอง ครูทุกคน รักหนูทุกคน แล้วก็อยากจะให้หนูทุกคนนั้นนะไม่ต้องไปเดินพลาด ในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องพลาด เพราะมันยังมีอะไรอีกข้างหน้าที่เราจะไปล้มลุกคลุกคลานอีกเยอะ การที่เราก้าว ย้ำลงไปในที่ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อมันทำให้เราเสียเวลากับตัวเอง นะครับใครที่ ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ ก็ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเพื่อน จะเหมือนกับ สัปดาห์ที่2ขึ้นสัปดาห์ที่3นะครับที่ การกักบริเวณก็คือ เพื่อนทุกคน ต้องไม่พูดคุยติดต่อกับเขา พรุ่งนี้ครูจะเข้ามาช่วยในเรื่องใด ก็ไม่สามารถที่จะเข้าคลาสกับครูได้ ดังนั้นคนที่เป็น บัดดี้ของเรา นะครับจะต้อง นำเอาเรื่องเหล่านั้นที่ ครูทุกคลาส แนะนำ แล้วก็เอาไปสอนเพื่อนเรา ในการซ้อมเท่านั้นถ้าไม่ได้ซ้อม ไม่เจอกัน แล้วก็ไม่พูดกันในเรื่องอื่น พูดเฉพาะในเรื่อง ที่เราจะต้องทำในวันเสาร์เท่านั้น คนอื่นถ้าเห็นเขามาก็ เปิดทางให้เขาไป นะครับ หนูมีคำถามอะไรอีกไหมครับ นี่ก็ ครูว่า สงบ ตั้งสติให้ดีเรารีบเข้านอน ใช่ไหม ว่าใครที่ยังป่วยอยู่เนี่ย แปลว่าเรายังปรับเรื่องของ การใช้ชีวิตที่นี่ ยังปรับไม่ได้ขึ้นสัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7ละ อันนั้นแปลว่ามีปัญหานะลูกนะ ใช่ไหม ลาเข้าบ้าน อาบน้ำยัง อาบน้ำแล้ว ขวากหนามของเราอ่ะอยู่ที่เรานะลูก
มาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ